ถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้อย่างนี้มันจะตรงกว่าอย่างนี้ครับนะ อย่างเงี้ยต้องใช้เท้าซ้าย ก็มีต้องใช้เท้าซ้ายแต่ถ้าจะใช้เท้าจริงๆก็ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะเบี้ยวหน่อยนะครับ แบบนี้เลย แค่นั้นแหละครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมเจ๊อะ
ครับ
อย่างนี้ถือว่าเก่งอยู่นะฮะเพราะว่า เราทุกคน อย่างที่สองก็คือความเร็วของการวิ่งนะคะ ความเร็วของการวิ่งก็คือแบบ ถ้าเราสามารถเลี้ยงบอลหลบศัตรูได้เนี่ยคือเราต้องสมมติว่าเขาเร็วเท่านี้เราต้องทำให้เร็วเท่านี้เลยค่ะ แต่ว่าบางทีผมก็ได้แผลแบบนี้ครับ ทุกคนเลือดออกเลยอ่ะ
ไงครับแผลบอล
นี่ครับ เนี่ย
อ๋อมือบังมือบัง
แต่
เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้วก็ล้าง โอเคจบก่อนหมดเวลา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาสอน EP 2ต่อนะบ๊ายบาย สู้